ดวงชะตาชาวมีนนะคะในช่วงครึ่งแรกพฤษภาคมนะคะเป็นจังหวะที่ดาวการเงินก็เดินโคจรมาถึง ลัคนานะก็คือดาวการเงินทับตัวตนนั่นเองนะคะรวมทั้งเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับเรื่องงานก็ย้ายภพเรือนพอดีดังนั้นส่งผลในภาพรวมดีร้ายอย่างไรไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15มีนาคมถึง14เมษายนก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องดวงฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดวงดาวในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าจะมีการขยับย้าย2ดวงคือดาวพุธกับดาวอาทิตย์นะคะดาวพุธย้ายออกวันที่7พฤษภาคมนะเรียกว่าส่งผลดีกับชาวมีนนะคะเนื่องจากดาวคู่ศัตรูที่ทับตัวตนมาเป็นระยะเวลาหลักเดือนนะคะก็ย้ายออกดังนั้น เรื่องขัดแย้งเรื่องความยืดเยื้อต่างๆในชีวิตนะในเชิงเรื่องคู่กรณีคู่ครองหรือแม้แต่เรื่องบางอย่างที่ค้างคาไม่ลงตัวก็มีจุดที่ถึงจุดคลี่คลายนะคะหรือว่ามีทางออกนะไปสู่ทางใดทางหนึ่งนะคะโดยดาวพุธย้ายออกก็จะมีดาวอังคารเหลืออยู่ทับลัคนานะส่งผลดีเรื่องเงินทองนะคะเนื่องจากดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนกดุมภะและศุภะก็เกิดคู่ธาตุลมนะคะกับดาวราหูที่ทับลัคนาอยู่แล้วดังนั้นก็ส่งผลดีในเชิงเรื่องเงินทองช่วงนี้นะคะ ได้มาจากเรื่องปุบปับฉับพลันบางทีก็มาจากเรื่องงานนะคะหรือการเงินช่วงนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางก็ส่งผลดีนะเรียกว่าไปไปมามาเดินทางหรือว่าติดต่อสื่อสารช่วงนี้มีจังหวะหยิบจับรับเงินเนื่องจากดาวพุธก็เดินเข้าสู่ภพเรือนการเงินนะดังนั้นช่วงนี้การติดต่อประสานงานเข้าสู่จุดที่มันดีขึ้นนะคะใครที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้ก็จะมีความราบรื่นในเชิงประสานงานการพูดคุยตกลงเจรจามันก็เข้าสู่สภาวะที่เป็นปกติดีขึ้นนะเนื่องจากที่ผ่านมาดาวพุธมีปัญหาเป็นระยะเวลานานนะคะส่งผลสื่อสารไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนัดหมายก็เลทเลื่อนบ่อยนะดังนั้นช่วงนี้ถือว่าความราบรื่นก็เข้ามาสู่ชาวมีนในส่วนหนึ่งนะคะ ดาวตัวตนนะคะตอนนี้ก็คือย้ายแล้วนะในช่วงพฤษภาคมดาวพฤหัสนะคะตัวตนและการงานย้ายเข้าสู่ภพเรือนใหม่นะก็คือภพเรือนเรื่องสังคมแวดวงมิตรสหายต่างๆดังนั้นชาวมีนนะคะก็จะเป็นจุดริเริ่มนะของการงานใน1ปีจากนี้นะคะมาเกี่ยวข้องกันทางสังคมนะทำงานต้องเกี่ยวข้องหลายฝ่ายหลายส่วนนะเรียกว่ามีจังหวะการวางตัวในสังคมการเกี่ยวข้องคนเยอะขึ้นหรือบางท่านไปสัมพันธ์กับพี่น้องมากขึ้นนะคะเนื่องจากภพเรือนสหัชชะก็คือความหมายในเชิงเพื่อนฝูงพี่น้องนะรวมทั้งการงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากมหาชนได้ด้วยนะคะชาวมีนในเดือนนี้นะคะถือว่าเรื่องงานก็มีเกณฑ์ย้ายภพเรือนมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการงานก็ได้หรือเปลี่ยนงานก็ได้เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ ก็ย้ายภพเรือนไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะดังนั้นอาจจะหมายถึงการเปิดกว้างทางสังคมบางท่านไปเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติมากขึ้นนะคะ บางท่านเปลี่ยนทีมงานถูกโยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวตนนะในเชิงสายงานต่างๆก็ได้นะเนื่องจากดาวมฤตยูนะคะก็ส่งผลนะเรียกว่าเปลี่ยนแปลงปรับปรับฉับพลันได้รวมทั้งส่งเสริมดีกับเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเรื่อง ต่างชาติต่างๆนะคะ ดาวอาทิตย์เดือนนี้นะคะก็เข้าสู่ภพเรือนสหัชชะด้วยในช่วงวันที่ 14 นะคะเรียกว่าไปเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัส ดังนั้นชาวมีนนะคะก็มีแนวโน้มนะก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคนในเชิงการบริหารจัดการบริวารนะคะบางท่านเกี่ยวข้องกับหมู่คณะทำงานต่างตอบแทนช่วยเหลือนะหรือว่าเข้าสู่สภาวะต้องปรับตัวหลายอย่างเนื่องจากดาวอริก็คือดาวอาทิตย์นะคะไปอยู่ประกบกับตัวตนนะดังนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งต่างๆซึ่งก็มีทั้งเรื่องความก้าวหน้าในขณะเดียวกันก็ต้องปรับตัวปรับทัศนคติหรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในชีวิตได้นะคะอะไรก็ดีนะคะดาวอาทิตย์ไปเป็นคู่มิตรกับดาวประจำตัวนะเรียกว่ามันเป็นไปในเชิงส่งเสริมนะดังนั้นช่วงนี้นะคะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะปรับตัวใหม่หรือว่าทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะออกจากจุดที่เป็น safe zone ของเราหรือว่าต้องหยิบจับทำอะไรที่ไม่คุ้นเคยนะคะบางทีก็เป็นโอกาสใหม่ๆนะเป็นการเรียนรู้ที่นำไปสู่ความก้าวหน้าพัฒนานะคะสำหรับในเชิงเรื่องเงินนะคะดาวคู่ธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนการเงินนะบ่งบอกเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินนะคะมีแนวโน้มทีท่านะจากเดิมที่อาจจะมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์ใดๆมาก่อนก็ถือว่าจะเข้าสู่จุดที่ มันประนีประนอมได้มากขึ้นนะคะจากเดิมที่แตกหักหรือพูดคุยยากนะก็จะเข้าสู่จุดที่สามารถตกลงกันได้ง่ายขึ้นนะคะเรื่องการเงินการทองช่วงนี้นะคะถือว่าอาจจะมาจากเรื่องสินทรัพย์ก็ได้นะมีเกณฑ์ได้เงินจากพวกสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านรถนะหรือแม้แต่เรื่องการช่วยเหลือบางประการจากเรื่องครอบครัวเครือญาตินะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องหุ้นส่วนก็ได้นะเพศตรงข้ามคู่ครองนะคะช่วงนี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในเชิงผลประโยชน์การเงินมากขึ้นนะบางท่านได้ประโยชน์บางท่านก็อยู่ในช่วงเจรจาต่อรองนะคะจุดโดดเด่นในเดือนนี้นะคะดาวพระเกตุกระตุ้นดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวลาภผลนะคะ ชาวมีนก็มีเกณฑ์ได้ลาภผลนะมาจากเรื่องของดาวเสาร์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินทรัพย์นะอะไรที่เป็นเชิงที่ดินอสังหานะหรืออะไรที่เป็นเรื่องสวนไร่นาช่วงนี้อาจจะไปกระตุ้นนะส่งผลเป็นเงินทองมาทางตรงทางอ้อมนะคะช่วงที่อาจจะมีลาภผลบางอย่างที่คาดไม่ถึงนะมาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือว่าอะไรที่เราไม่คาดคิดนะก็อาจจะเป็นเงินที่ใช้โชคใช้ดวงหลงเข้ามานะคะนอกจากนี้บางทีอะไรที่เป็นเชิงเงินชดเชยนะคะการเงินที่ได้จากการเคลมหรือว่าการ จ่ายค่าเสียหายต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์กับเราบางทีก็ได้มาในจุดนั้นมาอาจมีเงินแปลกๆนะคะผู้สนับสนุนในเชิงลับนะหรืออะไรที่รู้แหล่งที่มาแต่ว่าบอกใครไม่ได้นะหรือเป็นเชิงเรื่องช่องทางผลประโยชน์ส่วนตัวแบบนี้ก็มีลาภได้สำหรับชาวมีนนะคะชาวมีนนะคะช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องการใช้ชีวิตเช่นเดินเหินทำงานต่างๆนะเนื่องจากดาวอังคารนะคะก็เป็นดาวคาดของชาวลัคนาราศีมีนนะคะส่งผลนะอาจเกิดอุบัติเหตุได้อะไรที่ เผลอเรอหลงลืมนะคะบางทีก็เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันนะช่วงนี้ระมัดระวังเดินเหินระวังล้มนะคะทำงานต่างๆใช้สติสัมปชัญญะนะอย่าใจลอยนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะเดือนนี้ดาวพุธนะคะซึ่งเป็นคู่ศัตรูกับราหูมาเป็นเวลานานนะคะเดินออกจากกันนะส่งผลดีกับชาวมีนอะไรที่เป็นเชิงทัศนคตินะหรือตกลงกันไม่ได้หรือเป็นเรื่องในครัวเรือนนะช่วงนี้มันก็จะเข้าสู่จุดที่ประนีประนอมเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะนอกจากนี้พูดคุยกันต่างๆในบ้านกับลูกกับหลานก็ถือว่าจะเข้าสู่บรรยากาศที่มันสงบร่มเย็นมากขึ้นนะคะจากเดิมที่จะคอยเห็นไม่ตรงกันอยู่เรื่อยนะคะก็เรียกว่าดีขึ้นสำหรับชาวมีนนะคะชาวมีนนะคะที่อยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะหรือเป็นโสดนะคะเดือนนี้ดาวตัวตนย้ายเข้าสู่ แวดวงสังคมนะคะดังนั้นชีวิตก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆมากขึ้นนะเกี่ยวข้องกับเรื่องทำมาหากินนะคะบางท่านทำงานในเชิงเครือข่ายเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะหรือว่าการงานก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะเรียกว่าจะเป็นช่วง1ปีนะที่เรื่องงานตัวตนชีวิตประจำวันของชาวมีนนะคะก็จะเข้าสู่สิ่งเหล่านี้นะคะ สำหรับในเชิงการเข้าสังคมเดือนนี้นะมีดาวคู่เสน่ห์ในภพเรือนการเงินนะคะเป็นเรื่องของเพศตรงข้ามเกื้อหนุนทางการเงินนะคะเพื่อนสนิทมิตรสหายเกื้อหนุนดีนอกจากนี้นะคะก็คือเรื่องของการมีคนถูกอกถูกใจอัธยาศัยชื่นชมผลงานอันนี้ก็จะเป็นแหล่งที่มาทางการเงินหรือเงินพิเศษได้สำหรับชาวมีนในช่วงนี้นะคะสำหรับบรรยากาศการคบหานะคะช่วงนี้การสื่อสารดีขึ้นนะใครที่มีปัญหาเรื่องพูดคุยทัศนคติที่ผ่านมามันก็จะเข้าสู่จุดที่ คืบหน้าทางความสัมพันธ์นะพูดคุยกันได้มากขึ้นนะคะหรือว่ามีจังหวะพบเจอเรื่องของคนมาช่วยเกื้อหนุนผลประโยชน์การเงินแล้วก็ถูกอกถูกใจคบหากันอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้นะเนื่องจากช่วงนี้ดาวเพศตรงข้ามแล้วก็เรื่องของการคบหาไปอยู่ในเรื่องผลประโยชน์นะคะสำหรับในเชิงสุขภาพนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกนะไประมัดระวังเรื่องของอะไรที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันนะเช่นเรื่องอุบัติเหตุการหลงลืมเผลอไผลต่างๆนะคะเนื่องจากดาวคู่ธาตุลมทับลัคนานะคะบางครั้งมันเกิดขึ้นปุบปับรวดเร็วนะดังนั้นทำอะไรช่วงนี้มีสติให้มากนะคะเรื่องของการทำงานนะใครอยู่กับอุปกรณ์ที่เป็นความร้อนหรือเชิงของมีคมนะคะหรืออยู่ในที่สูงอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะแต่ก็จะส่งผลดีกับเรื่องเรี่ยวแรงกำลังนะคะเนื่องจากดาวกล้าแข็งขยันมาทับตัวก็ส่งผลให้เรี่ยวแรงดีขึ้นนะคะ ก็เกิดความขยันขันแข็งดีขึ้นกว่าที่ผ่านมากับชาวมีนนะคะช่วงนี้ดาวประจำตัวถือว่าเมื่อย้ายภพเรือนก็ยังโคจรรวดเร็วผิดปกติอยู่นะคะดังนั้นก็จะส่งผลดีกับชาวมีนนะในเชิงเรื่องแวดวงสังคมนะคะใครที่ทำงานแล้วต้องมี connection มีเรื่องของการสร้างทีมสร้างกลุ่มก็ถือว่ามันจะคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วในช่วงนี้นะคะนอกจากนี้เรื่องของการก่อเกิดสังคมสมาคมหรืออะไรที่เป็นเชิงรวมกลุ่มรวมทีมเพื่อความสนใจหรือว่าเรื่องผลประโยชน์ก็ได้นะมันก็จะก่อเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้ด้วยนะเนื่องจากดาวเดินหน้าอย่างรวดเร็วในภพเรือนเหล่านี้นะคะสำหรับชาวมีนนะคะที่สนใจเรื่องการให้การบริจาคเพื่อเสริมดวงเสริมชะตาฟังรายละเอียดท้ายคลิปได้เลยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมีนนะดวงชะตาในช่วง 1-15 พฤษภาคมนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาเต็ม159 บาทเหลือเพียง120 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จะส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน